วิธีการชำระเงิน S Pay Later ใน Shopee กดไปที่ฉันรูปข้างล่าง กดไปที่ My S Pay Later รูปกระเป๋าตังค์ จากนั้นกดไปที่ชำระบิล ซึ่งจะชำระอัตโนมัติทุกวันที่หนึ่งของในแต่ละเดือน โดยเราก็กดชำระบิล แล้วกดชำระเงิน จะเป็นยอดการซื้อของเราทั้งหมดในเดือนที่ผ่านมาแล้วกดยืนยัน จากนั้นให้เรากดไปที่ยอดรวม สามารถชำระผ่านช่องทางใดก็ได้ อันนี้เลือกชำระผ่าน Shopee Pay แล้วกดชำระเงิน จากนั้นรอสักครู่ เมื่อรอดำเนินการเสร็จจะต้องใส่รหัสผ่านการชำระเงินใน Shopee Pay ของเรา เมื่อใส่รหัสผ่านดำเนินการเสร็จ มันก็จะขึ้นว่าชำระเงินสำเร็จ แล้วก็สามารถกดดู S Pay Later ได้ว่าเหลือศูนย์บาทที่ต้องชำระก็คือไม่มีค่าชำระแล้วค่ะ